สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลังซีเฮนะฮะช่วงนี้ก็เป็นช่วงวันหยุดยาวใช่ไหมตอนนี้ก็เป็นวันหยุดวันสุดท้ายกันแล้วนะครับผมก่อนที่เราจะไปเข้าสู่การทำงานหรือการเรียนต่อ คลิปนี้ครับก็จะมาเปิดกล่อง Bingo ครับผมให้เพื่อนๆได้รับชมกันสัก หนึ่งกระดานนะก็คือ25กล่องครับผมนะเผื่อมีกิจกรรมเข้ามาผมจะได้เหลือไว้เปิดเก็บคะแนนกับเขาบ้างนะหรือเอาไว้เล่นในกิจกรรมในการถ่ายทอดสดหรือไลฟ์นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยครับว่าดูที่ว่าในกล่องนี้มีอะไรนะครับของรางวัลนั้นที่น่าสนใจก็คือคนขับของลุคครับ ที่ผมยังไม่มีนะก็คือ จุดเด่นเลยนะครับในกล่องสีฟ้าในกล่องหายากอะนะครับส่วนกล่องในตำนานนั้นก็มีเจ้าไคลซิสครับแล้วก็ริปเปอร์ซึ่งแน่นอนอันนี้ก็ถือว่าเป็นของดีนะครับแต่ผมเองก็ไม่ได้เน้นมากนะครับผมหนึ่งกระดานนั้นมีสิทธิ์เปิดแน่นอนครับนะกล่องสีฟ้าแล้วแต่ดวงไม่จะได้4หรือ5ยังไม่แน่ใจนะครับ มาฮะกล่องแรกเป็นทอครับผมนะ ในบรรดากล่องเล็กนะครับผมก็จะมียานแม่แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีปืนพวกเกรฟแล้วก็ปืนแลนซ์ครับผมเป็นปืนธรรมดานะไม่ใช่ limited นะครับโอ้โห3กล่องแล้วครับผมนะยังไม่เห็นกล่องสีฟ้าเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากล่องสีฟ้านั้น จะได้สักกี่กล่องและอยู่ตรงไหนบ้างผมก็จะเปิดให้เพื่อนได้รับชมกันแบบเรื่อยๆนะ จนจะครบ1กระดานครับผมจะเรียกเป็น1กระดานนะ25กล่องนั่นเองครับ แล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นกัน ว่าจะได้อะไรบ้าง โอเคฮะสวยงามครับผมแลนซ์มาครับ ก็พูดง่ายๆเปิดก็คือผมต้องได้เต็มกระดานนี่แหละนะครับผมก็เลยเปิดไปเรื่อยๆฮะเรียกได้ว่าไม่ต้องลุ้นครับลุ้นอย่างเดียวคือจะได้กล่องสีฟ้านั้นเท่าไหร่มาแล้วครับกล่องแรก นะครับโอ้โหแล้วเปิดไปตั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 กล่องนะครับผมเพิ่งเจอกล่องสีฟ้านะ การเปิดแบบนี้นะครับเพื่อนๆเวลาดูเนี่ยให้เป็น guideline นะทุกคนหมายความว่าเพื่อนๆมีเหรียญน้อยใช่ไหมถ้าสายฟรีมีเหรียญน้อยหรือว่าหาเหรียญได้มาจากไหนก็แล้วแต่เนี่ยหรือจะเติมน้อยแล้วมีเหรียญน้อยเนี่ย ก็จะเป็น guideline เลยว่าเฮ้ยกล่องสีฟ้านั้นมันอยู่บริเวณนี้นะครับอาจจะไม่เหมือนกันแต่อาจใกล้เคียงนั่นเองฮะเพราะฉะนั้นเวลาดูคลิปแล้วเราต้องใช้วิจารณญาณในการดูแล้วก็เอาไปบวกกับวิจารณญาณในการเปิดนะครับผมอาจจะได้ผล ดีก็ได้นะครับก็เป็นสิ่งที่ผมหวังว่าอย่างนั้นครับโอ้โห ซ้อนกันเลยครับผมอยู่บริเวณเดียวกัน นะครับซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะ สังเกตหลายๆรอบนะครับกล่อง Bingo นั้นจะอยู่ค่อนข้างเกาะกลุ่มกันครับนะ มันจะอยู่ค่อนข้างเกาะกลุ่มกันครับสำหรับกล่องสีฟ้า ได้แลนครับ ก็เรียกได้ว่าได้ปืนมา1 2 3นะครับ4กระบอกแล้วครับ แต่ละกระดานนั้นส่วนใหญ่พวกปืนนี่ก็จะน้อยกว่ายานแม่อยู่แล้วเนาะมันจะคละกันไปฮะ ยานแม่มี 2-3 ลำมันก็จะเฉลี่ยกันไปนะปืนมี2ชนิดก็จะเฉลี่ยกันไป ก็ถือได้ว่า มันทีเดียวฮะการเปิดแบบนี้ครับ เพื่อนๆที่ สงสัยว่าพี่เอาเหรียญมาจากไหนก็ไม่ต้องสงสัยนะครับผมถามกันทุกคลิปเลยนะครับก็คือก็จะตอบให้ว่าผมเป็น creator เนาะทาง GM นั้นก็จะมอบเหรียญนะครับผมมาให้เปิดเพื่อเป็นการโปรโมท เป็นการทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนั่นเองครับนะเขาเรียกว่าให้มาเปิดยั่วครับผม <laughs> ยั่วให้ดูครับว่าโอ้โหมาประมาณนี้นะ นี่ฮะอยู่กล่องสุดท้ายครับเอ้ยกล่องนี้แยกออกมาไกลเลยครับ นะฮะ ขอได้มาแล้วครับผมตอนนี้ก็ทั้งหมด1 2 3 กล่องและสิ่งที่ผมสงสัยอยู่ตลอดนะครับทุกครั้งตั้งแต่มีกิจกรรมนี้เลยนะหรือกิจกรรมไหนๆกันแล้วแต่ที่มีกล่อง Bingo อะนะครับไอ้กล่องเครื่องหมายถูกสีเขียวเนี่ย มันมีไว้เพื่ออะไรครับ <laughs> นะผมสงสัยจังเลยไอ้สีเขียวเนี่ยมีไว้เพื่ออะไรครับเครื่องหมายถูกสีเขียวนะ เปิดไปเป็นสีเขียวครับแต่ไม่ได้อะไรนะทุกคนก็คือก็ไม่ได้พิเศษอะไรนะครับ ยานแม่ครับเพื่อนๆหลายคนก็ถามเข้ามาเหมือนกันยานแม่ที่อยู่ในนี้นะครับส่วนใหญ่ดีไหมบอกได้เลยครับเป็นยานแม่ที่หลายคนไม่ได้ใช้อะนะครับผมเองก็ไม่เคยใช้นะครับทอผมไม่เคยใช้ครับโปรเส้นนี่ก็แค่เคยลองทำคลิปนิดเดียวเองนะนอกนั้นก็ไม่ได้ใช้เลยครับ ผมว่ามันยังไม่สุดนะครับผมมันยังไม่ OP เหมือน ยานแม่ลำอื่นครับตอนนี้ได้มาแล้ว4กล่องครับผม โอ้โห สุดยอดกันเลยทีเดียวฮะเหลืออีกกล่องเดียวครับนี่ผมเริ่มเสียวแล้วนะว่ามันจะได้4กล่องหรือเปล่าเพราะว่าแถวบนนั้นเต็มไปแล้วนะครับ แถวบนนั้นเต็มไปแล้วครับและเหลือกล่องเดียวฮะ จะได้กล่องที่5ไหมถ้า4นี่ถือว่าเกลือเลยนะ โอเคอย่างนี้เขาเรียกว่าเสมอตัวครับได้กล่องที่5สีฟ้าและได้1กล่องในตำนานครับผม ก็เรียกได้ว่าสวยฮะเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่อง หายากดูก่อนนะก็คือกล่องสีฟ้าครับดูซิว่า4กล่องนั้นได้อะไรครับ นะ ก็อย่างที่บอกฮะอยากได้คนขับนะครับของลุคครับผมก็คือ คนขับใหม่นะ ท่านได้ก็แจ่มครับ และเหรียญตอนนี้ผมเหลืออยู่อีก10กว่าเหรียญครับเกือบ20นะฮะก็สามารถจะเปิดได้อีกนะครับรอเก็บเหรียญนิดหน่อยครับ นะไม่ได้กักนะครับผมแต่ว่ามันเป็นผลประโยชน์นะครับเผื่อจะมีกิจกรรมเปิดซึ่งมันมีแน่นอนครับอุ้ยการูล่าครับ การูล่า อีเทอร์ ตัวแรกครับเปิดมาได้สวยครับเป็นตัว limited เนี่ยครับอยากได้ยันแม่ลืมบอกครับอยากได้ยันแม่ใหม่ นะครับ1ลำแล้วก็คนขับ กล่องที่2ครับ โอ้โห มาเป็นแถวแล้วครับอีเตอร์ธรรมดาครับผม เฮ้ย2ตัวเลย ทั้งธรรมดาและตัว limited นะครับ แบบนี้ไม่สวยนะครับผมก็คือได้ตัว limited ตัวเดียวก็พอมั้งไม่ต้องให้ขนาดนี้นะครับ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรมากมายนะ โอ้ ได้อีกตัวทุกคนให้ตายเถอะได้อีเตอร์ซ้ำถึง2ตัวครับ ถ้าไม่นับ limited นี่ก็คือ2ตัวแต่ถ้านับนี่ก็คือ3ตัว5กล่องได้3ตัวนี่มันโอ้โหนี่มันเกลือแล้วครับผมนะครับถ้าไม่ได้ของที่เราต้องการนี่เรียกได้ว่าเกลือกันเลยทีเดียวนะ แบบนี้ครับ ออกซี่ครับก็ยังดีฮะนะครับที่เป็นปืนน้ำแข็งครับ โอ้ถ้าได้ซ้ำอีกนี่ตายเลยนะครับ อืดอืด ออกซี่แล้วอะไรต่อฮะ ปึ๊บ โอ้โห เวลอนครับและเป็นรุ่นธรรมดาด้วยนะ จบเฮครับผม นะครับกล่องสีฟ้าหายากกระดานแรกของผมนั้นบอกได้เลยว่าเกลือมากครับต่อไปมาล้อน <laughs> มาล้อน ปากสั่นเลยมาลุ้นกล่องในตำนานครับผมอยากได้ Crisis นะครับริปเปอร์ไม่อยากได้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้ยังไงนะ โอ้เรียบร้อยครับได้ริปเปอร์มา1กระบอกครับมันเป็นของดีทั้งหมดแหละนะครับแต่ผมมีแล้วไง นะครับก็เลยอยากได้ Crisis นะครับเพื่อไปเล่นปืนชนิดอื่นโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนตัวอะไรเงี้ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับทุกคนนะครับว่าเป็นลักษณะไหนแต่ของนั้นมันดีหมดแหละครับผมก็โอเคฮะการเปิดกล่องในครั้งแรกนะครับในกล่อง Bingo นะครับ ก็เรียบร้อยฮะก็ยังไม่ได้สิ่งที่ต้องการนะครับ น้องเนซ่าคนขับใหม่ของลุกครับผมก็ไม่ได้โอ้ เรียกได้ว่าครั้งนี้ เกลือแล้วกันนะทุกคนก็เรียกได้ว่าเค็มครับ เค็มพอประมาณเค็ม 80% ทุกคน <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็หวังว่าจะถูกใจกันนะสายเปิดกล่องบ๊ายบายสวัสดีครับผม